ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 5 นาทีนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้นะคะบ่ายโมงแต่ก็ ผู้คนที่สัญจรไปมา ไม่มาแล้วนะคะตอนนี้นะคะระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเกิดภาวะ คลองชลประทานนะคะมันแตกนะคะตอนนี้ก็ระดับน้ำยัง ตอนที่ สบายสบายใจจะมดนี่ เดี๋ยวนี้ได้ลงพื้นที่มาตรงนี้ นี่นะคะ ระดับน้ำยังไม่ลดเลยนะคะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง แต่รถใหญ่หรือปิกอัพนี่จะสัญจรไปมาได้อยู่นะคะช่วงนี้นะคะ ได้สู้น้ำกันมาอย่างแรงเลยนะคะพี่น้องตอนนี้ ระดับน้ำสัญจร รถยนต์รถใหญ่ขนาดนั้นนะคะถึง จะมาได้นะคะพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าณเวลานี้เป็นก็ บ่ายโมง 5 นาทีน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ ระดับน้ำยังไม่ลดเลยนะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นมาแล้ว เยอะเลยนะคะตอนนี้ ก็ซึมเข้าในหมู่เริ่มซึมเข้าในหมู่บ้านแล้วตอนนี้นะคะ น้ำมาแรงเรื่อยๆเลยค่ะ ขนาดบ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ลดนะคะเหตุเกิดเมื่อ9 โมงเมื่อเช้าก็ จะมดได้ลงคลิปไว้แล้วรอบแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรวมวันนี้นะคะ ถึงแม้แดดก็เริ่มมาแล้ว มอเตอร์ไซค์ก็ยังฝ่าไปอยู่นะ เท่าที่มันยืนสังเกตการนี้ก็ดับไปแล้วนะ3 คันแล้วนะคะ น้ำยังไม่ลดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เฝ้าระวังกันแล้ว นี้แจ๋มดมาอัปเดตล่าสุดของบ่ายวันนี้อีกนะคะ เนี่ย เริ่มกัดเซาะเข้าแล้วนะคะ จะรั้วเดี๋ยวก็ต้องถ้ามาเยอะๆก็จะพังเลยนะคะเนี่ย